ครับผม Isuzu ดีแม็ก นะครับ Spark EX ตอนเดียวนะครับ ปี 04 เครื่อง 2.5 di Turbo พวงมาลัย Power นะครับ ตัวนี้ทนทานประหยัดน้ำมันนะครับ หลายๆท่านหาใช้อยู่นะครับ ตอนเดียวนะ หาชมรอบคันนะครับ สีเดิมโรงงานน็อตไม่ขยับ รถ2เจ้าของนะครับ สีเดิมรถบางนะครับแชสซีสวย ไม่ผุไม่ดามไม่ตัดไม่ต่อนะครับ รถทะเบียนโคราชนะครับ สติกเกอร์คิงยนต์ยังอยู่นะครับ ริ้วรอยมีบ้างนะครับตามการใช้งาน โดยรวมสีสันก็ยังสวยอยู่นะครับ ช่วงล่างแน่นเครื่องดี เครื่องดีนิ่มๆเลยนะครับ ครับ 2.5 di Turbo นะครับทนทาน ประหยัดน้ำมันน็อตไม่ขยับนะครับ แก้มซ้ายขวาไม่ขยับ เพจเดิมหมุดเดิมนะครับ คานหน้าเดิมๆห้องเครื่องสวยครับ เครื่องแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้เรียบร้อย เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รับประกันการโอนให้นะครับ ระบุในสัญญาซื้อขายให้ โอนไม่ได้คือรถคืนเงินนะครับ แอร์เย็น ฟิล์มติดให้ใหม่นะครับ วงกบสวยเดิม เม็ดอาร์ครบชัดเจนท่านใดดูรถไม่เป็นพาช่างมาดูได้เลยนะครับ แม่แรงมี ยางอะไหล่มีนะครับ เลขไมล์อยู่ 270,000 ครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ นิ่มนะครับ เครื่องยนต์นิ่มนะครับ ไม่พ่นไม่ไอไม่มีดันนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ควันไม่ไหลทางไกลสบายเสียงเครื่องนิ่มๆเพราะๆเลยนะครับ หาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ดูรถได้ที่อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ไม่สะดวกมาวิดีโอคอลดูรถได้ครับไม่สะดวกมารับมีบริการส่งให้นะครับเครื่องเกียร์เฟืองท้ายจบๆครับ ไปใช้งานคันนี้ไม่ผิดหวังครับ ขออนุญาตจบรีวิวเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ